สวัสดีค่ะ ของป หก นะคะ ก็เราได้เรียนกันไปหลาย ๆ เรื่องแล้วเนาะนะคะ ทั้งเรื่องอาหาร แล้วก็สารอาหาร แล้วก็ระบบย่อยอาหารนะคะ จริง ๆ เรื่องอาหารกับสารอาหารเนี่ยในเนื้อหาของเราเนี่ยมันจะรวมเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ แต่ว่าครูอยากให้มีความเข้าใจที่มากยิ่งขึ้น ครูก็เลยแยกเป็นสองคลิปนะคะ อาหารกับสารอาหารคลิปหนึ่ง ส่วนเรื่องระระบบย่อยอาหารอีกคลิปหนึ่ง เช่น ถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องไหนหนูก็สามารถมาเพิ่มเติมอีกในคลิปที่เหลือได้นะคะวันนี้จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจริงๆเนื้อหามันต่อยอดจากของป ห้า ขึ้นมานะคะ ก่อนจะดูคลิปนี้นักเรียนสามารถไปดูคลิปของป ห้า ที่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสารของป ห้า ก่อนได้ เพราะว่าถ้าบางคนถ้าเรียน ลืมเรื่องของป ห้า ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูจะงงนะคะ เพราะนั้น เรื่องของสารจริงๆขอแนะนำให้ดูทั้งสองคลิปเลย คือคลิปของป ห้า ด้วย แล้วก็คลิปของป หก ด้วยนะคะ โอเคเริ่มเลยนะต่อไปนะคะ เรื่องของการการแยกสารเนี่ยจริงๆเนื้อหาของป ห้า มันจะแบ่งเป็นประมาณสักสองเรื่องก็คือการแยกสารที่เป็นการแยกทางการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ พอมาป หก ปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มเรียนที่ลึกขึ้นแล้วนั่นก็คือเป็นเรื่องของการแยกสารนะคะ จริงๆในเนื้อหาใช้ว่าการแยกสารอย่างง่ายนะคะ การแยกสารอย่างง่ายหมายถึงการแยกสารที่ไม่ได้มีวิธีการขั้นตอนที่ซับซ้อนนักนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับเด็กๆสามารถนำไปทดลองได้แต่ว่าการแยกสาร ถ้างั้นแสดงว่าการแยกสารนี้จะต้องมีสารที่รวมกันอย่างน้อยมากกว่าหนึ่งชนิด เราถึงจำเป็นจะต้องแยกมันออกมานะคะ การแยกสารจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมันก็มีประโยชน์นะคะในเรื่องของการช่วยในเรื่องที่เราจะต้องการดึงสารบางชนิดออกออกมา บางทีเราต้องการสารสองชนิดเลยที่แยกออกมาพร้อมๆกัน หรือบางทีเราต้องการสารแค่ชนิดเดียว เพียงแต่ว่าในกระบวนการของการแยกนั้นเนี่ยมันจะมีวิธีการที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับชนิดของสารนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้การแยกสารที่เป็นสารเนื้อผสมนั้นทำได้กี่วิธี แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ มาดูสารเนื้อผสมก่อนนะคะ แบ่งกว้างๆอย่างนี้ค่ะ สารมีสองกลุ่มด้วยกันคือสารเนื้อเดียวนะคะ กับสารเนื้อผสมนะ ของที่เราจะเรียนวันนี้คือสารเนื้อผสมนะคะ สารเนื้อผสมก็คือสารที่มีมากกว่าหนึ่งชนิดอยู่ในอยู่ในเนื้อสารนั้นๆนะคะ เช่นอาจจะเป็นน้ำตาลอ่ะน้ำเชื่อมนั่นก็คือน้ำรวมกับน้ำตาลทรายหรือน้ำปลา เช่นเขาใส่มีมีการสกัดจากตัวปลาออกมาใช่ไหมคะ แล้วก็เติมน้ำแล้วก็เติมเกลือแล้วก็เติมสี เพราะฉะนั้นพวกนี้บางทีเราต้องการที่จะแยกออกออกมาเนี่ยเราจะต้องมีวิธีการหรือขั้นตอนอย่างไรนะคะ แต่ว่าสารเนื้อผสมมันจะมีความง่ายอยู่ก็คือว่าสารเนื้อผสมนี้เวลาที่เรามองนะคะ มันจะมองไม่เห็นเป็นเนื้อเดียวกัน นะคะเดี๋ยวเราเรียนระดับที่สูงขึ้นมันก็จะยากไปกว่านี้นะ สารเนื้อผสมนี้นะคะสำหรับเนื้อหาของป หก จะเป็นเรื่องสารที่มองไม่เห็นเป็นเนื้อเดียวกัน นะคะก็เลยทำให้เราสามารถที่จะแยกออกมาได้แต่อย่างน้อยๆนะคะนักเรียนดูตัวหนาที่ครูทำไว้ที่เป็นตัวสีแดงนะคะ อย่างน้อยๆหนูจะต้องมีสารมากกว่าหนึ่งชนิดนั่นก็คือสองชนิดขึ้นไปถึงจะสามารถที่จะมีการแยกออกมาได้นะคะอ่ามาดูอันนี้จะเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นเลยนะคะสารครูแยกออกมานะคะสสารข้างบนที่เป็นสีม่วงนะคะครูแยกออกมาเป็นสองส่วนด้วยกันสีฟ้าเป็นสารบริสุทธิ์นะคะสีส้มเป็นสารผสมซึ่งเราจะเรียนวันนี้เราจะเรียน part ในส่วนของสารสีส้มนะสีส้มที่เป็นสารเนื้อผสมนะคะไปดูสีฟ้าก่อนสีฟ้าจะแยกไปออกอีกสองเฉดนั่นก็คือสีเขียวกับสีออกน้ำเงินนะคะสีเขียวจะเป็นธาตุสีน้ำเงินจะเป็นสารประกอบอันนี้อันนี้จะอยู่ในเซตที่ยากเดี๋ยวไว้เรียนระดับที่สูงขึ้นนะส่วนสารเนื้อผสมนะคะก็จะมีอยู่สองตัวก็คือสารเนื้อเดียวหมายถึงว่าของผสมที่มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันเช่นเวลาเราไปซื้อน้ำ กินเนี่ยบางทีน้ำชาผสมน้ำมะนาวผสมเลมอนผสมน้ำนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยใช่ไหมคะแต่ว่าเราพบว่าเวลาเราเอาออกมาดื่มเนี่ยเราไม่เห็นเลยว่ามันมีองค์ประกอบของอะไรปนอยู่บ้างเพราะว่ามันคือสารเนื้อผสมที่มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันคือมันกลมกลืนกันมากเลยแต่เรารู้ว่ามีองค์ประกอบมากกว่าหนึ่งชนิดแน่ๆนะคะต่อมาสารเนื้อผสมอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นสารเนื้อผสมที่หนูมองเห็นได้เลยว่ามีอะไรปนอยู่บ้างครูยกตัวอย่างเช่นพวกกับข้าวหรืออาหารนะคะสมมติเป็นต้มจืดต้มจืดนี่จัดอยู่ในกลุ่มของสารเนื้อผสมหนูจะเห็นว่ามีน้ำมีผักมีเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยค่ะอะไรก็ตามที่เรามองเห็นลักษณะของสารได้อย่างชัดเจนนะคะนี่เรียกว่าของผสมชนิดที่เป็นสารเนื้อผสมนะคะมีสองแบบก็คือชนิดเนื้อเดียวกับชนิดเนื้อผสมนะ นะคะ สารเนื้อผสมในที่นี้ก็จะแบ่งตามสถานะได้สามสถานะเช่นเดียวกันนะคะนั่นคือเนื้อผสมที่เป็นของแข็งเนื้อผสมที่เป็นของเหลวเนื้อผสมที่เป็นแก๊สนะคะเนื้อผสมที่เป็นของแข็งก็เช่นพวกทรายนะคะพวกคอนกรีตพวกเศษดินต่างๆเราพบว่าดินมันก็จะมีเศษส่วนของ สารอื่นๆที่ปนอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะต่อมาของเหลวก็เช่นพวกน้ำโคลนนะคะมีน้ำกับมีดินปนหรือมีเศษเล็กๆน้อยๆปนอยู่นะคะหรือไม่ก็เป็นพวกน้ำจิ้มต่างๆพวกพวก พวกพริกน้ำปลาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะเห็นว่ามีทั้งของแข็งปนอยู่กับของเหลวใช่ไหมคะเป็นพริกที่เราหั่นไว้นะคะมีน้ำปลา มีอาจจะเติมน้ำตาลปนได้ค่ะต่อมาที่เป็นแก๊สนะคะแก๊สที่เป็นสถานะของผสมก็คือพวก ฝุ่นละอองหรือพวกควันดำต่างๆพวกนี้จะมีสถานะแก๊สซึ่งปนอยู่กับของแข็งนะคะจะเป็นเศษเล็กเศษน้อยปนอยู่ซึ่งไอตัวแก๊สบางทีเราไม่เห็นแต่เราจะเห็นว่าบางทีห้องที่เราไม่ได้กวาดถูเนี่ยค่ะเราพบว่าเอ๊ะเราเราใช้มือลูบไปเราจะพบว่ามันมีเศษฝุ่นเล็กๆอยู่นะคะจริงๆรอบๆตัวเรามันก็ไม่ได้แบบสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหนูถ้าหนูอยากเช็คว่าในห้องหนูเนี่ยมีฝุ่นเยอะไหมเนี่ยหนูลองปิดไฟนะคะปิดไฟให้มืดเลยนะเสร็จแล้วหนูก็เปิดไฟฉายขึ้นมาแล้วหนูจะพบว่าละอองของฝุ่นเนี่ยมันจะอ่าอ่า พอแสงเราส่องไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าละอองของฝุ่นเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะมากนะคะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นตัวหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นอย่างชัดเจนแต่ว่าก็มีอยู่ในอากาศนะคะมาดูสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็งบ้างเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างไปพวกดินพวกทรายพวกคอนกรีตนะคะทรายที่เราเห็นตามหาดทรายเนี่ยเราจะพบว่าองค์ประกอบมันไม่ใช่แค่ทรายอย่างเดียวนะคะองค์ประกอบมันจะมีตัวอื่นๆปนอยู่ด้วยนะคะทรายนะ ต่อมาเป็นของเหลวค่ะของเหลวที่เป็นเนื้อผสมก็เช่นน้ำผลไม้รวมอย่างเงี้ยค่ะหรือน้ำผลไม้ที่บางทีเราไปซื้อตามตลาดที่ก็จะมีเขาใส่เนื้อส้มใส่เนื้อแครอทใส่แอปเปิลอะไรไปข้างในอะค่ะเราก็จะพบว่าเวลาปั่นแล้วมันจะมีกากเกิดขึ้นนะนะคะก็เป็นของเหลวชนิดที่เป็นเนื้อผสมคือเราก็มองเห็นเป็นน้ำส่วนหนึ่งแล้วก็เห็นเป็นกากของผลไม้ส่วนหนึ่งนะคะอีก ของผสมหนึ่งก็คือสถานะที่เป็นแก๊สนะคะพวก กลุ่มควันพวกฝุ่นละอองต่างๆนะคะที่เกิดจากกระบวนการต่างๆในธรรมชาติก็จะพบว่ามันจะมีควันมีแก๊สเกิดขึ้นนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่เห็นในชีวิตประจำวันเราได้บ่อยๆนะต่อมาค่ะทีนี้เวลาที่สารมันรวมกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นสถานะของแข็งของเหลวแก๊สเนี่ยเราจะสามารถทำการแยกสารชนิดต่างๆนั้นได้อย่างไรนะคะจริงๆกระบวนการแยกแยกสารเนี่ยก็ใช้ได้หลากหลายวิธีนะคะเยอะมากเลยเพียงแต่ว่าการที่เราจะใช้วิธีไหนอย่างถูกต้องเหมาะสมนั้นต้องขึ้นอยู่กับชนิดของสารนะคะแล้วก็สิ่งที่ผสมกันอยู่ข้างในนะคะบางตัวเหมาะสำหรับใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะส่วนสารบางชนิดก็อาจจะเหมาะสำหรับใช้อีกวิธีหนึ่งมีความแตกต่างกันไปนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะเอาวิธีแรกก่อนการแยกสารเนี่ยใช้ได้เยอะนะคะเหมือนเมื่อกี้ที่ครูบอกกรณีแรกถ้าของแข็งผสมอยู่ในเนื้อของสารเนื้อผสมนะคะหากเราจะต้องแยกของแข็งออกมาเนี่ยเราจะมีการมีวิธีการที่จะต้องทำอย่างไรนะคะเอาแบบง่ายๆเลยเพราะว่าอันนี้เป็น part เรื่องของการแยกสารอย่างง่ายนะคะดังนั้นเราจะเริ่มจากวิธีที่ง่ายที่สุดไปหาวิธีที่ยากนะคะวิธีที่ง่ายก็คือการหยิบออกค่ะหยิบออกเลยเหรอใช้การแยกสารได้เหรอได้ค่ะหนูในกรณีที่เรามีของแข็งซึ่งมีขนาดมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปนะคะขนาดอาจจะต่างก็ได้มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ปนอยู่นะคะเช่นสมมุติว่าหนูมี เมล็ดถั่วเขียวเมล็ดถั่วแดงเมล็ดถั่วดำเห็นไหมคะขนาดขนาดอาจจะใกล้เคียงกันแหละแต่ว่าสีสันแตกต่างก็ทำให้หนูสามารถทำไมคะสามารถแยกออกมาได้เอาถั่วเขียวไปอยู่เซตหนึ่งถั่วแดงไปอยู่อีกเซตหนึ่งนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็งเนี่ยเขาอาจจะปนกันอยู่หลายชนิดนี่เช่นลูกอมเป็นสีสีนะคะบางคนก็ชอบกินอีกรสหนึ่งบางคนชอบกินอีกรสหนึ่งหนูสามารถแยกนะคะเซตของสารที่ปนอยู่รวมกันแล้วมีสีสันหรือมีความแตกต่างของขนาดโดยใช้วิธีการหยิบออกมานี่เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดซึ่งไม่ต้องใช้ขั้นตอนการทดลองอะไรเลยเพียงแต่ว่าหนูต้องเอ่อ หนูต้องใช้หนูว่าต้องใช้สายตามองหน่อยว่าเวลาเราจะแยกเป็นสีก็คือต้องควรแยกให้มันถูกต้องอะนะคะสีรูปร่างขนาดแตกต่างกันใช้วิธีนี้นะอ่ะอย่างเนี้ยค่ะ ข้างในมีอะไรปนอยู่บ้างคะหนูมีเยอะมากเลยใช่ไหมคะมีถั่วเมล็ดต่างๆแล้วก็มีอะไรไม่รู้อะที่เป็นสีเขียวๆปนอยู่มีทั้งสีเขียวสีแดงมีทั้งสีน้ำตาลสีส้มอันนี้มองเหมือนจะมีของเยอะนะคะแต่ว่าวิธีการแยกง่ายค่ะหนูเขี่ยออกมาเลยค่ะเขี่ยออกมาอะไรที่เป็นสีเขียวเราแยกออกมาเซตหนึ่งนะคะหรืออะไรที่เป็นสีส้มเราก็แยกออกมาเซตหนึ่งก่อนพอเราค่อยๆแยกไปทีละสีจำนวนสีมันจะเหลือน้อยลงนะคะอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการแยกสารที่เป็นของแข็งผสมอยู่กับของแข็งด้วยกันนะคะอีกวิธีหนึ่งค่ะคือการร่อน การร่อนนี้บางทีเราจะบางคนก็ไม่เคยทำนะคะการร่อนนี้ก็คือส่วนใหญ่เราจะใช้อุปกรณ์ในเป็นตัวช่วยก็คือตะแกรงนะคะหรือบางทีหนูไปดูในคลิปสอนทำอาหารที่เป็นพวกเบเกอรี่นะคะหรือเป็นพวกการทำเค้กทำคุกกี้เนี่ยหนูจะพบว่าเขามีการร่อนแป้งนะคะก็คือใช้ตะแกรงใช้ตะใช้ตัวตะแกรงแล้วก็เทแป้งลงไปแล้วก็ทำการขยับโดยการร่อนจะพบว่ามันจะได้ผงของเหลวสีขาวลงมาข้างล่างนะคะซึ่งเนี่ยคล้ายๆแบบอย่างนี้นะคะผงอันนี้นะคะก็จะเป็นคือถามว่าทำไมเขาต้องมีการร่อน ทำไมเขาไม่สามารถจะเอาสารชนิดนั้นไปไปใช้ได้เลยคือแป้งที่เขาใช้ในการทำทำอาหารนะคะบางทีในกระบวนการผลิตน่ะแป้งมันจะจับตัวกันเป็นก้อนเล็กๆซึ่งบางทีเวลาเรานำไปทำอาหารแล้วเนี่ยเนื้อของอาหารมันจะไม่ค่อยสวย นะคะพวกคนที่เขาพิถีพิถันในการทำอาหารเนี่ยเขาจะมีการร่อนแป้งเพื่อให้ได้เนื้อแป้งที่ละเอียด เพราะฉะนั้นแป้งที่เป็นเม็ดๆมันจะค้างอยู่ข้างบนนะคะส่วนแป้งที่เป็นละอองเล็กๆเลยเนี่ยมันจะลงมาข้างล่างนะคะการร่อนนี่ก็เป็นวิธีการที่เด็กๆสามารถก็ทำได้เช่นเดียวกันถ้าที่บ้านหนูมีแป้งนะคะจริงๆแป้งร่อนได้หลายๆอย่างนะแป้งแป้งที่เราใช้ทาตัวก็ร่อนได้นะคะแป้งที่เราใช้ทำอาหารก็ร่อนได้เช่นเช่นเดียวกันหากหนูมีแป้งที่ใช้ในการประกอบอาหารอยู่ที่บ้านหนูลองทดลองดูก็ได้นะคะหนูจะพบว่าเฮ้ยแป้งที่มันอยู่ในถุงที่เรามองเหมือนว่ามันละเอียดมากเลยเนี่ยแต่พอเราเอามาร่อนแล้วเนี่ยเราพบว่ามันยังมีเศษของแป้งเล็กๆเนี่ยติดอยู่ข้างบนนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถใช้แยกออกมาได้นะกรณีที่สารมีความแตกต่างกันนะคะหมายถึงว่ามีขนาดแตกต่างกันเนี่ยเราก็จะใช้อุปกรณ์ในการแยกที่แตกต่างกันไปนะคะเช่น มีอนุภาคใหญ่นะคะหนูต้องใช้ตะแกรงที่มีขนาดเป็นไงคะขนาดเหมาะสมกับของที่หนูจะต้องทำการร่อนถูกไหมถ้าเกิดมีความละเอียดมากหนูอาจจะต้องไปเลือกใช้ ตะแกรงอีกชนิดหนึ่งที่ตามันค่อนข้างที่จะถี่นะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ชนิดนี้ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับชนิดของสารที่หนูต้องการทำการแยกออกนะคะต่อมาค่ะการแยกของแข็งออกจากของเหลวนะคะการแยกของแข็งออกจากของเหลวจึงการแยกของแข็งออกจากของเหลวเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างจะทำยากและเราไม่สามารถจะใช้วิธีการร่อนหรือว่าการหยิบออกได้เพราะว่ามันดันมีสารตัวหนึ่งที่เป็นของเหลวแล้วบางทีของแข็งก็ละลายอยู่ในของเหลวหมดแล้วเราจะแยกยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ วิธีการแรกเลยที่เราใช้นะคะก็คือการตกตะกอน การตกตะกอนจะเป็นการทำให้ของแข็งที่มีอยู่ข้างในนั้นนะคะตกลงมาข้างล่าง นะคะวิธีการนี้อาจจะใช้ตัวต้องมีการใช้ตัวช่วยเช่นมีการเติมสารบางชนิดเข้าไปเพื่อดึงให้มันตกตะกอนเร็วหรือหนูอาจจะไม่ต้องใช้อะไรเลยก็ได้เช่นน้ำแป้งเมื่อกี้ที่ครูบอกไปก็คือหนูเอาแป้งเทใส่ในน้ำใช่ไหมคะเสร็จแล้วหนูก็คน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 ปุ๊บเนี่ยหากหนูต้องการจะแยกน้ำออกจากแป้งหรือแยกแป้งออกจากน้ำหนูสามารถทำได้นั่นก็คือทิ้งไว้ให้มันตกตะกอนอันนี้หนูไม่จำเป็นต้องเติมอะไรลงไปเลยแต่ในบางชนิดเรามีการจำเป็นที่จะต้องเติมสารบางชนิดลงไปเพื่อให้สารเนี่ยมันจับตัวแล้วก็ตกตะกอนได้มากยิ่งขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นใช้สารส้มสารส้มเนี่ยเป็นของแข็งชนิดหนึ่งนะคะที่เราใช้ในเรื่องของการทำความสะอาดน้ำส่วนใหญ่พวกนักที่เดินทางในป่าพวกตั้งแคมป์พวกออกไปแคมปิ้งอย่างเงี้ยค่ะจะต้องมีสารส้มติดไว้เพราะว่าเป็นสารกลุ่มทำความสะอาดแล้วก็สามารถที่จะเอาเข้าร่างกายได้นะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าตั้งใจกินทั้งก้อนนะหมายถึงว่าเราใช้ในการกรองน้ำเพราะว่าบางทีเขาไปตั้งแคมป์ในป่าเนี่ยหนู น้ำบางทีมันก็อาจจะเป็นน้ำจากในลำธารนะคะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมันสะอาดมากหรือน้อยขนาดไหนนะคะบางทีก่อนที่เราจะเอาน้ำมากินเราไปตักน้ำมาใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็เอาสารส้มเนี่ยแบ่งมานิดนึงแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำหนูก็เขย่าเขย่าเขย่าปุ๊บเนี่ยหนูจะพบเลยว่าน้ำที่เรามองเห็นว่าสะอาดนั้นนะคะสารส้มจะเป็นตัวดึงเอาตะกอนในน้ำให้ตกลงมาเสร็จแล้วพอมันทำการตกตกตะกอนแล้วเนี่ยหนูก็ค่อยรินในส่วนที่ใส่ออกมาใช้ประโยชน์หลักการนี้ใช้ได้กับสารทุกชนิดเลยที่สามารถตกตะกอนได้นะคะพอเราแยกของแข็งออกออกมาแล้วเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงล่ะถึงจะดึงของแข็งออกมาข้างนอกได้การที่หนูจะดึงของแข็งออกมาได้หนูต้องรินของเหลวออกก่อน นะคะรินของเหลวออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เสร็จแล้วหนูก็เอาไปโดนความร้อนพอมันโดนความร้อนปุ๊บเนี่ย น้ำมันจะน้ำมันจะระเหยไปมันจะเหลือส่วนที่เป็นของแข็งเอาไว้ให้เราดึงออกนะคะอ่ะนี่เป็นการตกตะกอนหนูเติมสารลงไปเห็นไหมคะสารตกตะกอนจะนอนก้นอยู่ข้างล่างเพราะนั้นบางทีเราต้องการแยกออกมาก็จะต้องมีวิธีการที่ใช้ในการแยกนะคะที่แตกต่างกันไปอ่ะอันนี้คือรูปรูปแบบของการตกตะกอนของสารนะคะเราจะเห็นว่าเรามีการเติมสารที่เป็นของแข็งลงไปลงในของเหลวนะคะก็ ส่วนหนึ่งที่เราจะทำให้มันตกตะกอนเนี่ยเพื่อที่ทำให้สามารถที่จะแยกออกมาได้นะคะเช่นแยกของเหลวออกมาส่วนหนึ่งแล้วก็แยกของแข็งไปอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าสารที่ใช้ในการตกตะกอนเนี่ยก็มีหลายตัวมากแต่ว่าที่ง่ายๆนะคะที่เราจะใช้ในการทดลองได้ก็ตัวสารส้มก็คือดึงเอาตะกอนในน้ำเนี่ยออกมาแล้วก็เป็นของที่สามารถหาซื้อได้นะคะะมาดูการตกตะกอนในธรรมชาติค่ะการตกตะกอนในธรรมชาติก็เช่นเรื่องของการพังทลายของหินดินต่างๆนะคะเช่นบริเวณแหล่งน้ำใกล้ๆแหล่งน้ำจากภาพนักเรียนจะพบว่ามันมีการไหลของ เศษดินเศษตะกอนลงมาหลังจากนั้นเกิดการพัดพามาที่จุดๆหนึ่งนะคะพอมีการตกตะกอนเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเศษหินที่เป็นเศษเล็กๆนะคะอันนี้จริงๆเป็นเรื่องของกระบวนการเกิดหินด้วยนะเดี๋ยวป หก ก็จะมีเรื่องของหินนะคะอันนี้แหละอันนี้เป็นรูปของการเกิดหินตะกอนเลยนะคะเป็นรูปของการเกิดหินตะกอนในธรรมชาติซึ่งอาศัยหลักการของสารนักเรียนจะเห็นว่าวิทยาศาสตร์มันมีความเชื่อมโยงกันในแต่ละเนื้อหานะคะเราเรียนเรื่องของสารเห็นไหมว่ามันก็เชื่อมโยงไปเรื่องของหินด้วยเราเรียนเรื่องสารมันก็มีการเชื่อมโยงไปยังเรื่องพืชเรื่องสัตว์เรื่องอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะมาดูการกรองค่ะการกรองนี้ก็เป็นวิธีการที่ใช้แยกของแข็งออกจากของเหลวเช่นเดียวกันแต่ว่าเราไม่ใช้วิธีการตกตะกอนแล้วเพราะสารบางตัวเนี่ยมันลอยให้เราเห็นนะคะแต่บางทีมันปนกันอยู่เยอะมากถ้าเราจะหยิบออกมันก็หยิบค่อนข้างยากเพราะนั้นเราจะใช้วิธีการกรองก็คือแยกของแข็งออกจากของเหลวโดยอาศัยอาจจะ นักเรียนอาจจะใช้ลักษณะเป็นผ้าขาวบางก็ได้นะคะหรือถ้าเป็นในหลักทางวิทยาศาสตร์เราจะใช้เป็นเรียกว่ากระดาษกรองกระดาษตัวเซลโลเฟนอะไรพวกนี้ค่ะมีกระดาษที่ใช้เยอะเลยนะคะกระดาษกรองจะเป็นตัวที่กระดาษกรองอยากให้หนูมองว่าเหมือนคล้ายๆตะแกรงอะค่ะเพียงแต่เราใช้เป็นกระดาษตัวกระดาษตัวนี้นะคะก็จะมีความเป็นรูพุนแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าหนูจะใช้กรองสารที่มันมีความละเอียดมาก มีความละเอียดมากหรือมีความละเอียดน้อยขนาดไหนนะคะถ้าหนูต้องการกรองสารที่เขามีความละเอียดค่อนข้างสูงเนี่ยบางทีเราจำเป็นจะต้องใช้กระดาษกรองที่มีความมีความละเอียดมากนะคะเพราะว่าเราต้องการกรองสารให้ได้เยอะๆแต่ว่าหนูไม่ได้ซีเรียสเรื่องการกรองสารหนูก็อาจจะใช้กระดาษกรองที่มันมีตาห่างๆหน่อยได้นะคะซึ่งของแข็งบางส่วนมันจะผ่านไม่ได้นะคะส่วนใหญ่ที่ลงไปมันจะมีของเหลวของเหลวนี้ก็เราก็ใช้แยกออกมาเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถใช้วิธีการหยิบออกหรือว่าใช้วิธีการตกตะกอนได้นะคะจากรูปนี้ตัวอย่างนี้นะคะ เห็นไหมว่ามีอุปกรณ์ที่เราใช้อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในห้องแลบนะคะในเรื่องของการกรองสารครูเทสารตัวอย่างซึ่งเป็นสารสีเหลืองหนูเห็นไหมคะกระดาษที่พับเป็นรูปจีบเห็นไหมคะหมายเลขตัวหมายเลขสี่เนี่ยจะเป็นกระดาษกรองเห็นไหมเราพับเป็นรูปจีบเสร็จแล้วครูเทสารที่ครูต้องการกรองลงไปนะคะลงในกระดาษกรองนะคะของเหลวที่ได้นะคะหมายถึงว่าของเหลวที่ผ่านกระดาษกรองก็จะลงไปในบีเกอร์ข้างล่างนะคะมันจะมีของแข็งบางชนิดที่ติดอยู่บนกระดาษกรองหากหนูอยากต้องการให้สารเนี่ยมันมีความสะอาดมากหนูกรองหลายๆรอบเลยค่ะบางคนที่เขาทำเรื่องสารเนี่ยเขาต้องการให้สารมีความบริสุทธิ์สูงมากเนี่ยเขาจะมีการกรองเป็นสิบ สิบครั้งเลยนะคะกรองกรองเพื่อให้ได้ความบริสุทธิ์ของสารให้มากที่สุดแต่บางทีถ้าเราแค่ทำเป็นเรื่องการทดลองสั้นๆก็อาจจะกรองสักครั้งหรือสองครั้งก็พอแล้วค่ะแต่ว่าอันนี้คือยิ่งถ้าพับเป็นรูปจีบแบบนี้นะคะก็จะจะมีการเอ่อเรียกได้ว่าเวลาที่สารมันลงไปเนี่ยมันจะติดอยู่ตรงขอบของมุมที่เขาพับจีบกระดาษไว้ก็ทำให้ลักษณะเก็บสารได้มากยิ่งขึ้นนะคะเห็นไหมของเหลวก็ตกลงไปในบีเกอร์นะคะหนูจะกรองแต่ว่าถ้าหนูจะไปกรองสารอีกชนิดนึงก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนกระดาษกรองนะคะกระดาษกรองนี้ก็เหมาะสำหรับการกรองแค่หนึ่งรอบเท่านั้น นะคะพอรอบเดียวเนี่ยก็ถือว่ามันมีมันมีสารตกค้างและถ้าหนูจะไปกรองอีกรอบหนึ่งก็ควรจะเปลี่ยนกระดาษใหม่จริงๆกระดาษกรองก็ควรมีเตรียมไว้เยอะๆนะคะถ้าเกิดเราจำเป็นจะต้องทำการทดลองนะ ต่อมานะคะการแยกสารชนิดที่เป็นสารกลุ่มพวกแม่เหล็กนะคะมันก็จะมีสารบางตัวที่เป็นของแข็งปนของแข็งแต่ว่ามันดันมีลักษณะของของสารที่เป็นโลหะปนอยู่นักเรียนน่าจะเคยเล่นพวกแมกเนตก็คือพวกแม่เหล็กต่างๆเนี่ยนะคะบางคนงงว่าเอาแม่เหล็กมันมามันจะมาใช้ในการกรองสารหรือการแยกสารได้อย่างไรแยกได้ค่ะหากในการที่สารมันปนอยู่นั้นเนี่ยมันมีองค์ประกอบของตัวโลหะอยู่บางครั้งเนี่ยเราจะใช้หลักการของแม่เหล็กนะคะส่วนใหญ่ที่เป็นในการทดลองของเด็กๆเนี่ยจะใช้ผงตะไบเหล็กก็คือผงที่เป็นเหล็กนะคะเขาจะตะไบให้ละเอียดละเอียดที่เป็นสีดำปนอยู่กับของแข็งชนิดอื่นๆนะคะทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันละเอียดมากเนี่ยหนูมันจะไม่มีวิธีที่เราจะสามารถแยกผงแม่เหล็กออกได้เพราะนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วก็ทำให้เกิดการแยกสารที่มีประสิทธิภาพที่สุด นั่นก็คือการใช้อำนาจของแม่เหล็กนะคะเป็นตัวไปดึงออกมาอ่ะเดี๋ยวเราดูนะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ ของแข็งที่เป็นที่เป็นกลุ่มโลหะเนี่ยนะคะมันก็จะเวลาที่มันจะปนอยู่กับสารชนิดอื่นเนี่ยในธรรมชาติค่อนข้างจะพบน้อยนะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะพบในพวกขยะอุตสาหกรรมนะคะหรือ กลไกการใช้งานที่เป็นการก่อสร้างต่างๆมันจะมีเศษที่เป็นโลหะเนี่ยถูกถูกทิ้งไปแต่บางครั้งเนี่ยโลหะเนี่ยจริงๆเราเอากลับมาใช้ได้นะคะบางครั้งสิ่งที่มันปนกันอยู่เนี่ยมันมีทั้งพลาสติกมีทั้งอะไรที่เราไม่ได้ต้องการกับตัวที่เป็นโลหะที่เราต้องการเพราะฉะนั้นวิธีการนี้นะคะจึงเหมาะสำหรับการแยกสารที่มีคุณสมบัติที่แม่เหล็กสามารถที่จะดูดได้นะคะจากภาพนี้นักเรียนจะเห็นเลยว่ามันมีวัสดุที่เป็นเหล็กปนอยู่นะคะเป็นกองเศษเหล็กส่วนใหญ่พวกนี้จะใช้ในเรื่องของการ ใช้ในร้านเก็บของเก่านะคะมีบางคนเอาเหล็กไปขายเขาก็จะเก็บกองกองกันไว้เยอะมากเลยซึ่งบางทีมันก็อาจจะกองอยู่กับพวกขวดนะคะหรือกองอยู่กับพวกเศษพลาสติกนะคะวิธีนี้ก็จะใช้ในการที่จะดึงเอาเศษโลหะออกมานะคะนักเรียนเห็นไหมว่าเขาจะใช้ลักษณะของเอ่อเครื่องมือชนิดนี้เรียกว่า แม่เหล็กไฟฟ้าที่เป็นตัวปั้นจั่นนะคะที่เป็นตัวดึงนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนในเรื่องไฟฟ้ากันอีกนะตัวนี้นะคะก็จะใช้กลไกทางไฟฟ้าเป็นตัวปลดปล่อยพลังงานแม่เหล็กไปทีนี้หนูเห็นตุ้มที่เขาหย่อนลงไปข้างล่างใช่ไหมคะไอ้ตุ้มที่เขาหย่อนลงไปข้างล่างเนี่ยกลไกจะเป็นแม่เหล็กพอเขาเพิ่มกำลังทางไฟฟ้าไปก็จะกลายเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งสามารถที่จะดึงวัตถุที่เป็นโลหะออกมาได้พวกนี้จะใช้แยกในพวกขยะอุตสาหกรรมต่างๆเนาะแต่ว่าในเรื่องของการทดลองจะให้ทดลองอย่างนี้ก็คงไม่ได้นะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหาเหล็กได้เยอะขนาดนี้ส่วนใหญ่ในการทดลองหรือในหนังสือเรียนของหนูเนี่ยเขาจะใช้เป็นผงตะไบเหล็กซึ่งถ้านักเรียนเปิดดูจะเห็นภาพเป็นลักษณะของผงดำๆดำๆที่เขากองอยู่อันนั้นคือผงของตะไบเหล็กนะคะก็ใช้แยกด้วยวิธีการอำนาจแม่เหล็กได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ในเรื่องของวิธีการที่เราใช้ในการแยกเนี่ยจะเห็นได้ว่าพอเราไล่มาตั้งแต่วิธีแรกนะคะไม่ว่าจะเป็นการ การใช้ตะแกรงซึ่งเป็นการร่อนนะคะหรือว่าการแยกแบบการหยิบออกนะคะมาสู่การแยกที่เป็นการตกตะกอนนะคะไม่ว่าจะเป็นการตกตะกอนทางธรรมชาติหรือการตกตะกอนที่มนุษย์ทำให้เกิดขึ้นนะคะหรือการแยกลักษณะที่เป็นผงแม่เหล็ก เหล็กออกจากแม่เหล็กอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ได้เช่นเช่นเดียวกันเราจะพบว่าวิธีการที่พูดมาในคลิปนี้ทั้งหมดนะคะเป็นวิธีการแยกสารอย่างง่ายมากเราแทบจะไม่มีการทำการทดลองอะไรที่ยุ่งยากเลยเพราะว่าเนื้อหาในบทเรียนนี้จะเป็นเรื่องของการแยกสารอย่างง่ายแต่ว่าเดี๋ยวพอจริงๆครูจะให้อีกคลิปหนึ่งด้วยซ้ำที่เป็นการแยกที่มากกว่าในเนื้อหาเพราะว่าจริงๆเนื้อหาของเรามันน้อยเกินไปนะคะครูอยากให้นักเรียนได้รู้ได้มากกว่านี้อีกเพราะมันจะมีการระเหยแห้งการวิธีการตกผลึกการอะไรด้วยที่เป็นการแยกสารที่ ใช้ในการแยกของผสมนะคะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ครูจะเอาวิธีการแยกสารอย่างง่ายก่อนซึ่งนักเรียนสามารถดูแล้วเข้าใจได้เพราะว่าเป็นวิธีการที่เราสามารถเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะคะอ่ะเดี๋ยวครูมาทวนนะของแข็งปนอยู่กับของแข็งนะคะถ้าแตกต่างกันใช้การหยิบหรือว่าการร่อนนะคะนี่วิธีการหยิบหรือการร่อนออกร่อนออกก็ใช้ตะแกรงนะต่อมาถ้าของแข็งปนกับของเหลวนะคะก็ใช้วิธีการกรองก็ได้หรือว่าการตกตะกอนก็ได้นะคะ อ่าการกรองเห็นไหมคะปล่อยของแข็งลงไปปุ๊บเกิดการละลายค่ะ ตะกอนนอนอยู่ที่ก้นภาชนะเสร็จแล้วหนูรินของเหลวออกมาพอเหลือเศษของแข็งหนูก็ แยกไปอีกตัวภาชนะหนึ่งนะคะ ต่อมาในกรณีที่ของแข็งปนอยู่กับสารที่เป็นแม่เหล็กนะคะก็ใช้วิธีอำนาจทางแม่เหล็กดึงดูดออกมานะคะก็ซื้อแม่เหล็กอย่างง่ายๆที่เราที่เราใช้เล่นกันเนี่ยค่ะสามารถดึงได้แต่ว่าถ้าเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่นะคะเราก็จะใช้ในอุตสาหกรรมนะ อ่าวิธีการแยกสารโดยใช้ตัวแม่เหล็กนะคะเนี่ยใช้แม่เหล็กแบบตามในรูปอย่างนี้ก็ได้ค่ะหรือเป็นแท่งๆก็ได้นะคะก็แยกได้เช่นเช่นเดียวกัน part ที่เป็นเรื่องของการแยกสารอย่างง่ายคนบอกว่าทำไมจบเร็วจังเลยวิธีการแยกแยกสารอย่างง่ายเพราะวิธีนี้มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะแต่เดี๋ยวครูจะทำให้อีกคลิปหนึ่งซึ่งเป็นการแยกสารของผสมซึ่งมันจะมีวิธีที่นอกเหนือจากที่มีในหนังสือเรียนของเรานะคะจริงๆนักเรียนควรรู้การแยกสารของผสมทุกตัวเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปสอบไปสอบเข้านะคะหรือสอบโอเน็ตอะไรเนี่ยมันจะไม่มีวิธีที่ง่ายอย่างนี้อย่างเดียวมันจะมีวิธีที่ยากด้วยเช่นการตกผลึก การระเหยหรือการระเหิดกลับที่เป็นวิธีการยากๆนะคะหรือการระเหยแห้งพวกนี้ครูจะเพิ่มเติมให้อีกคลิปหนึ่งนะคะวันนี้คลิปนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเรามีตัววิธีการที่ค่อนข้างง่ายๆนะคะก็อยากให้หนูทบทวนให้มากยิ่งขึ้นนะเพื่อความเข้าใจนะคะที่อยากเน้นย้ำก็คือก่อนจะเรียนคลิปนี้นะคะไปดูเรื่องของสารป ห้า ก่อนนะคะไปดูของป ห้า เสร็จแล้วถึงมาดูคลิปนี้นะคะคลิปนี้จะสั้นหน่อยแต่ของป ห้า มันจะเป็น part ที่ต่อเนื่องกันป ห้า มาถึงป หก นะคะแล้วก็อย่าลืมทบทวนเนื้อหาในหนังสือเรียนแบบฝึกหัดหนูอย่าลืมทำนะคะ เดี๋ยววันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะเจอกันในคลิปหน้านะคะเรื่องของการแยกสารเนื้อผสมที่เป็นวิธีอื่นนะคะสวัสดีค่ะ